นี้นะคะเป็นวันสุดท้ายนะคะของงานกาชาดของเราค่ะ และวันนี้นะคะเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลย นาวากาชาดของเราหมดตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
ค่าใช้จ่ายอันพึงมีจากการถูกรางวัลในครั้งนี้นะครับเช่นการจดทะเบียนโอน166ในวันและเวลาราชการนะครับหากว่าพ้นกำหนดเวลานี้นะกรรมการวงล้อหลักพันครับผม และ
รายการอาวุโสสถานีวิทยุอสมทสงขลาค่ะ และท่านกรรมการซึ่งท่านก็จะทำหน้าที่ในการวินิจฉัยชี้ขาดผลการออกรางวัลในแต่ละวงล้อจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประจำที่ค่ะ และเรียนเชิญเจ้าหน้าที่เชิญพานลูกปิงปองสีจากสำนักงานจังหวัดสงขลาประจำที่เช่นกันค่ะ
ครับเนื่องจากได้แจ้งไปแล้วว่านะครับเรา หลักหมื่นนะครับจะบรรจุเมื่อหลักแสนออกก่อนนะครับว่าหลักแสนจะออกหมายเลขใดนะครับและจะมีการบรรจุลูกบอลลงในหลักหมื่นเป็นลำดับต่อไปนะครับสิ่งไว้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากำลังหยิบลูกปิงปองนะครับเลือกรางวัลที่จะออกเป็นรางวัลแรกครับผม
สำหรับรางวัลแรกนะคะที่ทำการออกนะคะเป็นรางวัลที่ 8 ค่ะไมโครเวฟจำนวน 10 รางวัลค่ะ สำหรับการหมุนครั้งที่ 1 เฉพาะหลักแสนเลขที่ออก ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้บรรจุลูกบอลลงในวง
รางวัลที่8หมุนครั้งที่3เลขที่ออก
101882 101
ท้าย3ตัวนะครับและรางวัลที่1ที่จะออกนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นแรกที่ท่านเลือกนะครับ
วงล้อที่ 1 นะคะ คือลูกปิงปองสีขาวหมายเลข 3 ค่ะ
ครับ หมื่นจะนำลูกบอลออกมาวางด้านนอกทั้งหมด และหลักแสนจะเหลือไว้เพียงหมายเลข0และหมายเลข1
10270 สลากกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2566 ด้วยนะคะ